ฉันไม่ดีพอ ฉันทำไม่ได้หรอก ต้องเหนื่อยก่อนถึงจะรวย สวัสดีค่ะ เบลล่านรันพรค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ได้ยินคำถามที่ได้ถามไปนั้นแล้วด้วยใช่ไหมคะ คุณเคยรู้จักใครบ้างไหมคะที่มีคำพูดติดปากเขาบ่อยๆอะค่ะว่าเขาไม่ดีพอ เขาทำไม่ได้หรอก มันต้องเหนื่อยก่อนมันถึงจะรวย นะคะ ต้องต้องแบบ ต้องลำบากก่อนจะสบาย ผู้ชายดีๆไม่มีหรอก ผู้ชายดีๆมันหายาก เงินมันหายาก เคยได้ยินใคร ที่ชอบพูดคำพวกนี้บ้างไหมคะ ที่เบลล่าถามนะคะ เพราะว่า มันมีที่มาที่ไปค่ะ การที่คนคนหนึ่งนะคะจะพูดถึงคำพูดต่างๆที่เบลล่าได้บอกมานะคะ ถ้าในทางการบำบัดนะคะที่เบลล่าทำอยู่นะคะ เขาเรียกว่ามันคือความเชื่อ จำกัดค่ะ มันเป็นความเชื่อที่ ไม่มีประโยชน์ค่ะ แต่ว่าคนหลายคนนะเขาช่วยไม่ได้จริงๆที่เขาจะมีความเชื่อนี้นะคะ ความเชื่อนี้มันมาจากไหนงั้นหรอนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะเบลล่าก็ได้พูดถึงประสบการณ์นะคะเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่ผ่านมานะคะความเชื่อจำกัดพวกนี้นะคะก็ได้มาจากการที่เขาใช้ชีวิตนะคะเติบโตมาอาจจะเป็นการที่ได้ยินนะคะ คนในครอบครัวพูดกรอกหูบ่อยๆหรืออาจจะไปเจอเหตุการณ์บางอย่างแล้วทำให้ตัดสินใจเชื่อความเชื่อที่มันไม่มีประโยชน์พวกนี้นะคะ อะไรที่ทำให้เบลล่าเรียกว่ามันคือความเชื่อจำกัดรู้ไหมคะคือมันเป็นความเชื่อที่มันไม่ได้มีอยู่ในทุกคน มันมีอยู่แค่สำหรับคนบางคน มันไม่ใช่ทุกคนที่มีความเชื่อนี้ค่ะ บางคนก็เชื่อว่าผู้ชายดีๆมีอยู่ถมเทไปหาดีเมื่อไหร่ก็ได้ดีเท่านั้นแหละ นะคะบางคนนี่ก็เชื่อว่าเงินเป็นสิ่งที่หาง่ายบางคนก็เชื่อว่าฉันนี่แหละดีพอสำหรับทุกอย่างบอกเลยฉันนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นนะคะความเชื่อที่มันจะมีแค่เฉพาะตัวบุคคลมันไม่ได้มีเป็นของทุกคนนะคะมันคือความเชื่อจำกัดซึ่งไม่รู้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยได้รับมันมาเมื่อไหร่ นะทุกคนลองจินตนาการนะคะ กลับไปตอนที่คุณเป็นเด็ก นะคะจินตนาการกลับไปเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะที่เพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกเด็กน้อยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง นะคะเต็มไปด้วยความแบบอยากรู้อยากเห็นฉันรู้แค่ว่าฉันหิวฉันก็จะร้องแอะฉันอึมันแฉะฉันก็จะร้องแอะนะคะฉันปวดฉี่มันแฉะเฉอะแฉะฉันก็จะร้องแอะคือเขาไม่มีอะไรเลยค่ะเขาไม่มีคำว่าต้องกลัวอะไรฉันทำอะไรไม่ได้ฉันไม่ดีพอฉันไม่อะไร เขายังไม่มีอะไรเลยไม่มีข้อจำกัดต่างๆนะคะแต่พอเวลาที่เราโตขึ้นมาค่ะค่อยๆโตขึ้นมาอ่ะเริ่มมีกฎนั้นทีห้ามนู่นห้ามนี่ระเบียบโน่นระเบียบนี่อ่ะพ่อแม่เราสอนมาแบบนู้นแบบนี้เราไปเจอสังคมสอนเรามาแบบนู้นแบบนี้นะคะเอาไอ้พวกต่างๆพวกเนี้ยนะคะความเชื่อบางอย่างที่ทำให้เด็กคนนึงค่ะที่โตมาจากที่เป็นผ้าขาวสะอาดนะคะก็ตัดสินใจที่จะเชื่อความเชื่อบางอย่างนั้นซึ่งมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ แล้วพอเวลาที่เขาเชื่อมาแล้วนะคะเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ นั้นๆนะคะกรอบที่เขาไม่สามารถก้าวออกไปได้ นะคะมันก็เลยทำให้มีกระบวนการบำบัดต่างๆนี่แหละค่ะเกิดขึ้นมานะคะ กระบวนการที่ใช้ได้แล้วเห็นผลชะงัดเลยนะคะที่เบลล่าใช้อยู่นะคะตรงนี้เนี่ยมีลูกค้าหลายคนแล้วนะคะที่ได้ผลลัพธ์ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่ากระบวนการบำบัดด้วยเส้นเวลานะคะ เป็นกระบวนการที่ต้องมีการเรียนแล้วก็ต้องมีใบเซอร์ถึงจะสามารถใช้ได้นะคะต้องรู้กระบวนการอย่างชัดเจนมันจะเป็นกระบวนการที่พาคุณกลับไปหานะคะ จังหวะที่คุณตัดสินใจที่จะเชื่อสิ่งนั้นๆนะคะสำหรับคนที่จะบำบัดได้นะคะคืออะไรคือคนที่พร้อมที่จะปลดปล่อย นะคะสิ่งต่างๆที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตแล้วพร้อมแล้วนะคะที่จะก้าวเดินต่อไป ใช่ไหมคะ เมื่อเราพร้อมนะคะที่เราจะก้าวเดินต่อไปนะคะเราก็จะหาทางที่จะก้าวออกจากกรอบนั้นนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะสำหรับคนที่แบบเป็นพ่อเป็นแม่หรือคนที่ยังโสดอยู่นะคะถ้าหากวันนี้นะคะเราวางแผนว่าอนาคตเนี่ยเราจะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะมันจะดีมากๆเลยถ้าหากว่าเราจะเลี้ยงเข้ามาโดยที่ไม่มีกรอบที่ทำให้เขาอะปลูกฝังความเชื่อจำกัดพวกนี้ นะคะมันเป็นความเชื่อจำกัดที่จะขังเขาไว้ในกรอบไปไปอีกนานนะอะไม่ไม่พูดตลอดชีวิตดีกว่าเพราะมันมีวิธีเอาออกนะคะมันจะขังเขาไว้ในกรอบอีกนานนะคะดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เราสามารถนะคะที่จะเลือกได้ค่ะว่าเราจะปลูกฝังความคิดอะไรและความเชื่ออะไรนะคะให้กับเด็กๆที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะเบลล่าก็ได้รู้จักนะคะกับคนบางคนนะคะที่เกิดมาในครอบครัวที่แบบปลูกฝังเขาดีมากให้ความเชื่อที่มันมีแต่ความเป็นไปได้นะคะคนพวกนี้สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากกว่าคนอื่นๆมากๆเลยนะคะแล้วก็นะคะมันก็ยังมีคนนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือคนที่มี mindset นะคะของการที่เขาอะเป็นสาเหตุไม่ใช่ผลกระทบ นะคะในเรื่องนี้นะสาเหตุไม่ใช่ผลกระทบเนี่ยเป็นธีมที่สำคัญมากๆนะคะของคนที่เรียน เอ็น แอล พี แบบที่เบลล่าเรียนมานะคะแล้วคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าธีมของการที่ฉันคือสาเหตุฉันไม่ใช่ผลกระทบเนี่ยมันคืออะไร ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ